ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกต สิบล้านห้าแสนบาท การันตีผลตอบแทนรวม สองแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับ เหมาะกับใคร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกัน ณ ขณะนี้นะครับ ตัวสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตยังคงเปิดให้รับฝากอยู่ ใครอยากฝากนะครับ เพื่อ หวังที่จะถูกรางวัล หรือมีโอกาสที่จะถูกรางวัล โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งลุ้นกันได้ทุกเดือนตลอด ยี่สิบสี่ ครั้งนะครับ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เงินต้นไม่หายนะครับ แถมอาจจะถูกรางวัลได้นะครับ จากธนาคารธกส ฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยครับ รายละเอียดของแคมเปญสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกตนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มบุคคลนิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ ห้าร้อย บาท เปิดรับฝากทุกวัน ยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัลนะครับ รับฝากเฉพาะเลขเดี่ยวเท่านั้นนะครับ วงเงินรับฝาก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ หมวด เปิดรับฝากเป็น สอง ช่วงด้วยกันนะครับ ช่วงแรกช่วงที่หนึ่ง รับฝาก หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ ยี่สิบ หมวดผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป และผ่านทางธกสนะครับ สาขาทุกสาขาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไป ส่วนช่วงที่สองนะครับ จะรับฝากนะครับ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ เป็น สิบ หมวดนะ เมื่อรับฝากช่วงที่หนึ่งเต็มวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทแล้วนะครับ ทั้งนี้ธนาคารจะมีการประกาศรับฝากช่วงที่สองให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคงไม่ได้เร็วๆนี้หรอกใช้เวลานานอยู่นะ กว่าจะถึง นะครับ อายุการรับฝากนะครับ สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปีนะครับ จะได้รับดอกเบี้ยหน่วยละ สาม บาท คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อปีนะครับ ธนาคารธกสจะโอนเงินต้นนะครับ และดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าโดยอัตโนมัติ ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากไม่ครบ สาม เดือนนะครับ ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก สิบ บาทต่อหน่วยนะครับ ถอนคืนได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อหน่วย ไม่แนะนำให้ถอนคืนเด็ดขาดนะ ไม่นั้นคุณคุณขาดทุนทันทีเลย ซื้อสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดมรกต สิบล้านห้าแสนบาทจะได้รับ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยการันตีถูกรางวัลเลขท้ายนะครับ สามตัวหมุน สอง ครั้งนะครับ ได้รับไปเลยสองหมายสองครั้งถูกสองหมายเลขนะครับ เลขท้ายสามตัวเลขละสองร้อยบาทจำนวนสี่สิบสองหมายเลขที่คุณจะถูกสองร้อยคูณสี่สิบสองก็ แปดพันสี่ร้อย บาทต่องวด แปดพันสี่ร้อย บาทคูณยี่สิบสี่งวดก็ สองแสนหนึ่งพันหกร้อย บาทที่คุณจะถูกรางวัลแบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะถูกรางวัลอื่นๆอีก ครบกำหนดได้ดอกเบี้ยหน่วยละสามบาทนะครับสามคูณ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยเท่ากับ หกหมื่นสามพัน บาท รางวัลบวกดอกเบี้ยรางวัล สองแสนหนึ่งพันหกร้อย บาทบวกดอกเบี้ย หกหมื่นสามพัน บาทเป็น สองแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย บาทรับไปเลย ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละห้าร้อยสามบาทคูณ สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยเท่ากับ สิบล้านห้าแสนหกหมื่นสามพัน บาทนะครับถูกรางวัลทุกงวดงวดละ แปดพันสี่ร้อย บาทคูณยี่สิบสี่ก็ สองแสนหนึ่งพันหกร้อย บาท สิบล้านห้าแสนหกหมื่นสามพัน บวก สองแสนหนึ่งพันหกร้อย บาทเป็น สิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันหกร้อย บาทรับกันไปเลยนะครับ ก่อนจากการตัวสลากตัวนี้นะไอ้ที่ถูกรางวัลมันคือการันตีว่าถูกแน่นอนแต่ถามว่าคุณมีโอกาสที่จะถูกรางวัลอื่นๆอีกไหมนะครับก็ตอบได้เลยว่ามีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆอีกนะครับแม้กระทั่งซื้อหน่วยเดียวก็มีโอกาสถูกในบางงวดบางรางวัลนะครับซึ่งมันขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆเลยนะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับตัวสลากออมทรัพย์นะครับในรูปแบบการออมที่เงินต้นไม่หายแถมได้รุ้นรางวัลแล้วเมื่อครบนะครับ เมื่อครบอายุสลากยังได้อัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับก็ลองดูนะ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับ หนึ่ง การสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาด สอง โฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับ สาม บอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะหากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทย หนึ่งสองหนึ่งสาม ได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับพวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วนคู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทิปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูกจะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงๆบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่น่าเอ่อสิ่งที่ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย